ชื่อวรวรรณ เรืองยศวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกิฟเข้ามาประกวดใน category Sport ค่ะ เล่นกีฬาก็คือวิ่งมาราธอนนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงหนึ่งที่พอวิ่งไปเนี่ย เริ่มที่จะสนใจวิ่ง trail ก็คือวิ่งแบบพวกผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็วิ่งไปได้สองงานก็รู้สึกว่าเหมือนเข่าเริ่มเจ็บ พอเจ็บเข่าแล้วไปหาหมอเขาบอกว่าลูกสะบ้าเราอะเล็ก แล้วก็เข่ามันบิด มันอาจจะไม่เหมาะสมนะกับการวิ่งยาวๆ หรือว่าวิ่งวิ่ง trail เนี่ยเลิกไปเลย เราก็บอกแล้วจะวิ่งได้อีกไหม เฮ้ยไม่ได้อะเราอยากยังอยากวิ่งอยู่ ตอนนั้นหยุดวิ่งไปเดือนเดือนกว่าๆเลยอะค่ะ ไม่ได้ขึ้นลู่วิ่งเลย พอเริ่มเรียนกับครูตั้มอะค่ะ ก็เริ่มรู้สึกสนุกกับการเล่นมวยไทย
ปรับเรื่องของบุคลิกภาพของเขา คือฝึกความแข็งแกร่งของร่างกายดีขึ้น หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาบุคลิกภาพดีขึ้น ทุกอย่างจากที่มีการบาดเจ็บอะไรต่างๆเขาก็ดีขึ้น
ครูตั้มก็บอกว่าโอเคพักยาว แต่ก็ยังทำ พี ที ยังเล่นกล้ามเนื้อส่วนอื่น เขาบอกว่างั้นไปลองปั่นจักรยาน ไปว่ายน้ำ ตอนนี้กลับมาวิ่งได้แล้ว ซึ่งก็แปลกเพราะว่าเวลามันดีขึ้นกว่าก่อนที่เราเจ็บเข่าอีก วิ่งแล้วไม่หอบเหมือนเหมือนครั้งก่อนๆ ก็เริ่มที่จะเออรักชอบการปั่นจักรยานมากขึ้น คิดว่าอีกกีฬาหนึ่งที่มันก็ท้าทายดีก็คือว่ายน้ำ ซึ่งพอรวมกันมันก็คือไตรกีฬานั่นเองตอนนี้ก็พยายามที่จะซ้อมเพื่อที่เป้าหมายต่อไปก็คือลงไตรกีฬาในปีหน้าค่ะ ก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเอ้ยเราต้องทำให้ได้ นิยามในการเล่นกีฬาของของกิฟก็คือ จริงๆเราไม่ได้แข่งกับใคร เราเราภูมิใจที่เอ้ยเราชนะตัวเองทุกครั้งที่เราลงแข่งนะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่เราคิดว่าเอ้ยเราลงแข่งเป้าหมายของเราก็คือชนะคราวที่แล้วที่เราเคยทำก็คือทำลายสถิติของเราเองไม่ไม่ได้แข่งกับใคร ซึ่งมันทำให้เราแบบไม่เครียดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นความภูมิใจอ่ะมันมีทุกครั้งที่แข่งที่เราทำได้ดีขึ้นดีขึ้น